ครับ คลิปท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็นคลิปของร้านดาวเรืองดอกไม้ล่ำซำนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนพูดคุยเรื่อง ขนาดของดอก แล้วราคาของดาวเรืองครับ ช่วงนี้นะครับ ดาวเรืองก็ราคาค่อนข้างดีนะครับหลายๆท่านนะครับสอบถามผมมาว่าเฮียตอนนี้ดาวเรืองราคาเป็นยังไงบ้าง ผมจะบอกว่าเรื่องราคาดาวเรืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ ที่ขนาดของดอกเพียงอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่ความสวยของดอกด้วยนะครับ ขนาดของดอกนี่แต่ละคนก็มีมาตรฐานที่ไม่เหมือนกัน อย่างดาวเรืองที่ผมมาโชว์เนี่ยนี่คือคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ดาวเรืองที่มีความสวยเนี่ยแล้วต้องได้ราคาดีแน่นอน ดาวเรืองที่มีขนาดที่ไม่สวยนี่จะมีราคาที่ย่อมลงไป บางคนนะครับปลูก ส่งเจ้านี้เจ้าเดียวกันนะครับ แต่ได้ราคาไม่เท่ากัน ก็ จะมาสอบถามผมอยู่เสมอว่าเอ๊ะทำไมดาวเรืองหนู กับเจ้านั้น มอมาเปรียบเทียบบิลกันแล้วเนี่ยของเขาได้แพงของหนูทำไมได้ถูกกว่า ก็จะมาอธิบายฟังว่าดาวเรืองเนี่ยครับ อย่างบางคนเนี่ยครับ เอาว่าอันนี้คือมาตรฐานที่ส่งที่ร้านผมนะครับว่า อย่างตัวนี้ครับที่ผมโชว์ให้ดูอันนี้คือ ดาวจัมโบ้25ดอกซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าผมคัดมานี่เป็นดอกที่ใหญ่โตมโหฬาร คืออาจจะใหญ่เวอร์วังเกินไปด้วยซ้ำครับดาว25ดอก ไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่นี่คือ ที่น้องเขาคัดมาให้ผมคือมันใหญ่โตมาก เกินความจำเป็นด้วยซ้ำไปครับคือเด่นนะครับ ฝ่ามือผมนี่แทบไม่มีเลยอันนี้คือดาวจัมโบ้25ดอกซึ่งน้อยมากครับ จะ มีในแปลงเราครับคือไซส์ส่วนมากมันจะไม่ได้ขนาดนี้ ดาวจัมโบ้25ดอกที่จริงๆแล้วเนี่ยครับ ขนาดนี้ครับก็ถือว่าเป็น25ดอกแล้ว ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ครับ วัดขนาดมันอยู่ที่ประมาณ 10-12 เซนแต่อันนี้มัน12 เซนเกือบทุกดอกเลยเพราะฉะนั้น เวลาเขาใส่ถุงมาเนี่ยอย่างตัวนี้ครับบางคนใส่มาเป็น25ดอก ซึ่งถามผมว่า มันเป็นได้ไหมเป็นได้ครับแต่อย่าลืมว่าถ้าท่านได้25ดอกไซส์อย่างนี้ กับ25ดอกไซส์อย่างนี้ เวลาเขียนมาหน้าซองก็เขียนมา25ดอกเท่ากันแต่ถามว่า แล้วตัวไหนมันจะได้ราคากว่ากันเพราะฉะนั้น การที่ดาวเรือง25ดอกเนี่ยไม่จำเป็นว่าของท่านเขียน25ดอกแล้วท่านจะได้ราคา25ดอกเสมอไปไม่ใช่ มันอยู่ที่ เวลาไปถึงหน้าร้านเขานะครับแล้วเขาดู เจ้าของสวนกับเจ้าของร้านเจ้าของแผงเนี่ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาดูเขาจะรู้ว่า อันไหนมันใหญ่จริงบางทีนะครับคนไม่อยากได้ไซส์นี้หรอกครับ25ดอกมันใหญ่เกินไปเกินความจำเป็นของเขาเขาอยากได้แค่ไซส์นี้นะครับ แต่ถ้าท่านมีคู่กันเนี่ยอย่างสองสวนมาประชันกันอย่างเงี้ย ตัวนี้ยังไงต้องได้ราคาสูงกว่าอย่างแน่นอน ตัวนี้ก็ย่อมลงไปหน่อยนะครับ ฉะนั้นบางคนเลือก25ดอกด้วยไซส์นี้ทั้งหมด แล้วอีกส่วนหนึ่งเลือก25ดอกเป็นไซส์นี้ทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือว่าทำไมเขาถึงได้ราคา ที่ต่างกัน แต่เราก็สามารถเรียกตัวนี้เป็น25ดอกได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือดาวที่ไม่มีความสวยครับ เนี่ยครับ หนูหยิบดาวที่ขี้เหร่อยู่ข้างหลังไหมเนี่ยดู มีดอกที่ขี้เหร่ขี้เหร่อยู่ข้างหลัง บางส่วนทำมานะครับมันไม่สวยตัวนี้ครับคือดาว ตัวนี้คือดาวจัมโบ้ธรรมดาครับแต่ว่าเขามีความกลมครับ เขามีความกลมดอกเขาจะไม่ค่อยแตกนะ ดอกเขาไม่แตกไม่อะไรเลยอย่างนี้ครับมันจะมีความสวย อย่างนี้ครับ ดาวลักษณะอย่างนี้ครับคือดาวเขาไม่เป็นทรงอย่างนี้ครับ แต่ขนาดดอกไม่ได้ต่างกันมากแต่ดูความไม่เป็นทรงของเขาครับ ซึ่งบางส่วนนะเวลานี้ปลูกมาก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ก็มีเป็นอย่างนี้ก็มีแต่ใส่มาด้วยกันในถุงเดียวกันครับก็หมายความว่าท่านคัดไม่ได้มาตรฐาน ถ้าดาวเนี่ยลักษณะอย่างนี้ควรจะคัดออกไปเลย บางส่วนที่เขาคัดละเอียดเนี่ยครับคือดาวไม่สวยเขาไม่ใส่ถุงมาเลยครับอันนี้เวลาลูกค้านำไปใช้นะครับเขาจะกลับมาชมเลยครับว่า เฮ้ยสวนนี้สวยนะนี่แหละครับ เขาคราวต่อไปเขาต้องได้ราคาแน่นอนแต่ถ้าใครคัดแล้วว่าปนมาลักษณะอย่างนี้ครับคราวต่อไปลูกค้ามาตีมาเนี่ยเราก็จะทราบแล้วว่าสวนนี้เขาคัดไม่สวย ถ้าผมได้ส่งข้อความหรือว่าบอกไปว่าเอ้ยคัดให้ละเอียดกว่านี้นะแต่ พอมาเที่ยวสองผมไปตรวจสอบแล้วก็ยังอย่างนี้อยู่ อันนี้ครับก็จะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ยครับ เรื่องของสีด้วยครับตอนนี้ฟ้ามันเริ่มมืดแล้วก็อาจจะดูสีไม่ละเอียดสีตัวนี้จะค่อนข้างซีดครับแล้วก็จะค่อนข้างเขียว แต่สีตัวนี้ค่อนข้างจะสดใสนะครับ ดาวลักษณะสีซีดอย่างนี้ก็อาจจะเกิดจากเขาไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่เขาอาจจะอยู่ใต้ใบอาจจะอยู่ล่างสุดอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับความสวยก็จะต่างกัน ตัวนี้ส่วนมากอยู่ในตลาดผมก็จะเรียกเป็นดาวแค่ดาวจัมโบ้นะครับ ดาวจัมโบ้50นะครับจะเป็นรองดาว25ดอก อาจจะคัดเป็นดาว50ดอกหรือว่าเป็นดาวรองจาก50ดอกก็ได้ เนี่ยครับ ส่วนเนี่ยครับท่านสังเกตว่าดอกเขาดอกที่เราคัดมาเนี่ยมันจะขนาดไซส์ใกล้เคียงกันครับตัวนี้ก็จะเป็นดาวกลางนะครับ ดาวกลางนี่ส่วนมากเขาจะกลมสวยมากเป็นพิเศษเลยครับถ้าดาวกลางใครทำแล้วเนี่ยยังไม่กลมยังไม่สวยนี่แสดงว่า ดาวจัมโบ้25ดอกนี่ท่านอย่าไปหวังให้เขาสวยเลยนะครับฉะนั้นดาวกลางท่านทำมานี่ต้องกลมครับ สังเกตว่าดาวเรืองที่สวยนี่ก็คือเวลาเราทำอย่างนี้ครับ ดาวเรืองนี่ต้อง ก็คือว่าต้องงุ้มเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นตูดดอกเลย แต่ถ้าไม่เห็นแบบนี้เลยก็ไม่ดีนะครับอาจจะต้องให้เท้าเห็นนิดๆแต่ไม่ใช่ว่าบานแบบนี้ถ้าบานลักษณะนี้จะไม่ดี คือเวลาดอกมาเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะครับ นี่คือดาวที่มีความมาตรฐานค่อนข้างสูง เนี่ยครับ ดาวที่มีความมาตรฐานค่อนข้างสูงคือดาวจะต้องมีความกลมนะครับงุ้มลงมานะครับแล้วก็ปิดตูดดอกลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าดาวอย่างนี้ครับมันจะเหี่ยวค่อนข้างยากนะ อยู่ในถุงเนี่ยวันสองวันก็ไม่เสียลูกค้าซื้อไปนี่บางทีอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับแช่ให้ดีๆนะครับก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ ช่วงนี้ดาวราคาดีครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา ทำเนี่ยต้องทำให้เขาสวยครับเราจะได้ราคาตามมานะครับ ดาวเรืองตอนนี้ครับ25ดอกเนี่ยณเวลาวันนี้เลยนะครับวันที่13นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เมื่อเช้านี่คือราคาของเมื่อเช้านะครับ ดอกนี้ครับผมขายอยู่ที่บาท20ตังค์เลยครับ1บาท20สตางค์เลยนะครับสำหรับดาว25ดอกนะครับ สำหรับดาว50ดอกเป็นดาวจัมโบ้นะครับเบอร์รองลงมาเนี่ยก็คือดอกละ1บาทนะฮะ ส่วนดาวกลางนะครับ ก็อยู่ที่70สตางค์นะครับ ดาวรองโบ้ดาวรองจิ๋วนะครับก็อยู่ที่40สตางค์ดาวจิ๋วจิ๋วเล็กๆนี่ยังขายได้เลยนะครับประมาณ20ตังค์15ถึง20ตังค์นะครับถือว่าเป็นการขายช่วยคนสวนไปนะครับ ไอ้เรื่องราคาที่ผมบอกว่าเอ๊ะ สวนหนูมาไม่ได้อย่างนั้นได้ไม่ได้อย่างนี้นี่คือผมขอบอกว่าอันนี้คือราคาที่ผมขายหน้าร้านนะครับฉะนั้นราคาที่ตีไปที่สวนนี่ก็ จะต้องย่อมลงกว่านี้หน่อยนึงนะฮะแต่ก็อยู่ที่ความสวยของท่านด้วยถ้าท่านปลูกดาวแล้วไม่สวยนี่ท่านอย่าไปซีเรียสครับว่าทำไมท่านได้ราคาไม่ดี ถ้าท่านปลูกดาวราคาดีแล้วได้ราคามากกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็แสดงว่าสุดยอดครับแสดงว่าดาวท่านนี้ได้ค่อนข้างเก่งค่อนข้างดีเลยทีเดียว ท่านใดที่ครับมีความรู้สึกว่าดาวเราเนี่ย แบบนี้อยากจะทราบราคานะครับ ก็ ถ่ายรูปนะครับ หลักการการถ่ายรูปที่จะมาถามราคากับผมก็คือถ่ายรูปแต่ละไซส์ที่ท่านอยากทราบนะครับใส่ฝ่ามือแบบนี้นะครับ มองให้เห็นด้านถ่ายมาจากด้านบนลงมาผมจะทราบว่าแล้วก็ถ่ายหน้าดอกให้ผมดูด้วยนะครับ แล้วผมจะประเมินราคาว่าถ้าได้ประมาณนี้ทุกดอกนะครับจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่ แต่อย่าลืมว่าดาวเรืองนี่ครับขึ้นลงทุกวันเหมือนตลาดหุ้นไทยเลยนะครับคืนนี้ผมเข้าไปผมก็ยังไม่ทราบว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าคืนนี้ดาวมาแล้วก็ดาวค่อนข้างเยอะในตลาดก็อาจจะราคาหย่อนลงกว่านี้ ก็ไม่แน่ครับดาวเรืองนี่คือราคามันขึ้นขึ้นลงลงเหมือน ตลาดหุ้นเมืองไทยเราเลยไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ครับว่าถูกหรือแพงแต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวราคาค่อนข้างดีนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ใดข้องใจนะครับก็ add ไลน์หรือว่าโทรหาผมเลยครับ 081 656 0129 นะครับอย่างที่ผมบอกครับข้องใจปัญหาใดๆก็ add ไลน์หรือว่าโทรศัพท์โดยตรงครับหาผมผมจะตอบทุกคำถามเลยนะครับหรือจะคอมเมนต์ ด้านล่าง YouTube ที่ท่านได้รับชมอยู่นี้ก็ได้นะครับแต่ YouTube ผมอาจจะตอบช้าหน่อยครับถ้า add ไลน์หรือว่า โทรหาผมโดยตรงนี้ก็จะ ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็รวดเร็วหน่อย สำหรับคลิปนี้ครับ สนับสนุนโดยนะครับเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับเป็นนี่คือ พันธุ์เดียวกันเลยนะครับเป็น เหลืองไข่นะครับ ดอกใหญ่ได้ขนาดนี้เลยครับไม่ต้องกลัวครับเหลืองไข่เราปลูกหน้าฝนได้ไหมนี่เป็นการยืนยันว่าดาวเรืองเหลืองไข่ปลูกหน้าฝนก็ได้ดี อย่างที่ปลูกอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็ออกจำหน่ายณเวลานี้ อีกตัวหนึ่งครับที่ผมแนะนำก็คือ เกษตรล่ำซำทองส้มนะครับเป็นสีที่นิยมมากๆในตลาดในเวลานี้ครับติดอันดับหนึ่งเลย ไม่ผิดหวังครับท่านผู้ใดอยากทราบโปรโมชั่นหรือราคาต่างๆของเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าดาวเรืองของเรานะครับ มีจัดจำหน่ายสั่งจองกันได้มาเลยนะครับมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับท่านที่ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านอยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ